ตอนแรกเนี่ยครับพวกนี้แต่งตัวเรื่องซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ได้ความเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ วันนี้จะมาทำเรื่องบ่อนแทน เพราะกรณีเรื่อง Entertainment Complex นะครับซึ่งเป็นชื่อบังหน้าข้อเท็จจริงคือบ่อนคาสิโน หลังจากนั้นก็กำลังจะทำกฎหมาย บ่อนออนไลน์ ถูกกฎหมายเป็นคู่ขนาน วันนี้กระแสเสียงในสังคม โซเชียลมีเดียไปไกลมาก ในการที่จะต่อต้าน บ่อนคาสิโน ในนาม Entertainment Complex การอ้างประเทศ จะได้รับผลประโยชน์ และก็คิดว่านี่จะเป็นการสร้างรายได้กันอย่างมโหฬาร ถ้าบ่อนการพนันมันดีจริงเนี่ย ทำไมรัชกาลที่ 5ท่านทรงให้ยกเลิก ไล่เลี่ยกับเวลาของการเลิกทาส เพราะรัชกาลที่ 5ท่านก็ทรงเห็นว่าพระสกนิกรของท่านนั้น นะครับถ้าไปติดการพนัน มันคือการทำลายชีวิตทั้งตัวเองครอบครัวและบุคคลที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าจะเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงการปกครองมานั้น ประเทศไทยเราจึงไม่มีเรื่องบ่อนคาสิโน
ครับ
รอบข้างบ้านนั้นเนี่ยนะครับถ้าอ้างถึงความสำเร็จ ทำไมรัฐบาลไม่อ้างประเทศพม่าบ้าง ไม่อ้างประเทศกัมพูชาประเทศลาว แม้กระทั่งมาเลเซียฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย แต่ไปกล่าวอ้างเรื่องสิงคโปร์ ถามว่าเนี่ยครับ เรามีอะไรเหมือนสิงคโปร์เขาบ้าง สิงคโปร์ตั้งแต่ลีกวนยูมานั้นเนี่ย เขาเคยมีผู้นำประเทศ ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชัน หนีคดี นะครับ หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับบรรดาข้าราชการของเขา นักการเมืองของเขา มีเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นที่ประเทศเล็กๆอย่างเขาซึ่งไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ มีแต่ทรัพยากรมนุษย์ เพราะเขาสร้างระบบธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นอย่างแข็งแรง บ่อนเดียวที่สิงคโปร์ นะครับ ถ้าอ้างความสำเร็จทำไมรอบข้างบ้านเรา จึงไม่ประสบความสำเร็จ แล้วเวลานี้ก็เห็นอย่างชัดเจนว่า บรรดาบ่อนคาสิโนทั้งหลายเนี่ย คนไปเล่นก็ลดน้อยถอยลง ดังนั้นเนี่ยนะครับ บ่อนการพนันออนไลน์ มันจึงเนี่ยนะครับเป็น option ที่สำคัญ สำหรับบรรดาผู้ลงทุน ซึ่งเนี่ยนะครับคนก็เริ่มเห็นตัวการเนี่ยนะครับ เป็นคนต่างประเทศหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวเราคงจะแลเห็นชัดเจนกันมากยิ่งขึ้น แต่ว่านี่นะครับ รัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทย ไม่เคยประกาศนโยบาย Entertainment Complex ที่มีบ่อนคาสิโนอยู่ข้างในเนี่ย ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง ถ้าเขาใช้เนี่ยนะครับนโยบายหลัก ว่าเนี่ยนะครับ จะสร้างบ่อนคาสิโนในนาม Entertainment Complex จะทำบ่อนการพนันออนไลน์ นะครับยกขึ้นมาไว้บนดิน แล้วก็ชูนโยบายในการหาเสียง และคนในชาติให้การสนับสนุน เช่นเดียวกับการเนี่ยนะครับจะให้ต่างชาติเช่าที่ 99 ปีนะครับพร้อมคอนโด แลนด์บริดจ์ซุกที่ 300,000 ได้ระบบขนส่งทางรางยกรถรางที่สองข้างทางให้เอกชน แม้กระทั่งเรื่องการเปลี่ยนระบบเงินตราก็ตาม ถ้าเขาพูดในการเนี่ยนะครับขอใบอนุญาตจากประชาชนเนี่ย คือให้ประชาชนเจ้าของประเทศเขาไปเลือกตั้ง แล้วคนให้ความเห็นชอบมา ผมเองก็เหมือนกฎหมายกิจป่าพระคุณหาเสียงมาแม้ก็ต้องต่อสู้กันตั้งแต่ เวลารณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ไอ้นี่ก็ไม่ตรงปก ตั้งแต่จุดยืนทางการเมือง และนโยบายนี้ก็ปกปิดประชาชนเขา พอวันเนี่ยนะครับจะตั้งรัฐบาลพันอย่างนี้เข้ามานั่นเนี่ย มาทำเรื่องบ่อนการพนัน อ้างว่าเล็กนิดเดียว 10% เอาเล็กเต็บนิดเดียวทำไมไม่ออกอะ วันที่ไปที่อุดรธานีนั่น อวดสรรพคุณ นะครับยกตัวอย่างหวยลาวฮานอย แล้วก็บอกว่ารู้ทุกคนที่เล่นบ่อนการพนันออนไลน์ ซึ่งอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ประกาศความโอหังก่อนหน้านี้นะครับ จะส่งกำลังเข้าไปจัดการ กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่พอไปเชียงราย ก็บอกว่าจะทำให้บ่อนออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมาย ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพยายามอธิบายว่า คนไทยถ้าเข้าเล่นนั้นเนี่ยจะต้องจ่ายเงิน 5,000 เป็นการสกัดคนไทย เราก็บอกมาตั้งแต่ต้นว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคนไทยเป็นเสียงข้างมากอยู่แล้ว ถ้า4 ล้านคนไทยก็ปาไป3 พอเนี่ยนะครับ option เรื่องการพนันออนไลน์ ผู้เชียงราย รัฐมนตรีกระทรวงดีอีประเสริฐจันทระรวงทองรับลูกทันที มันก็เป็น option ดิ ก็คือหมายความว่า ไอ้บ่อนการพนันออนไลน์ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ ขึ้นกับบ่อนคาสิโนใหญ่ ซึ่งเนี่ยนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่ากระทรวงดีอีลงมาเนี่ยนะครับ ไอ้พวกนี้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ทั้งนั้นนะ ทำท่าเหมือนกับจะปราบ ก็คุณทักษิณบอกว่ารู้ทุกเบอร์เนี่ย และท้ายที่สุดนอกจากนี้นะครับ ปล่อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ใครก็รู้ว่าในวงการนี้ ผลประโยชน์มันอยู่ตรงไหน
ครับ
มีหนำซ้ำไม่ปราบแต่กำลังจะเป็น option เนี่ย ไปทำกฎหมายคู่ขนานกัน เพราะไอ้ลำพังเนี่ยนะครับคนจะมาลงทุนเรื่องบ่อนคาสิโน ในนาม Entertainment Complex โรงแรม ศูนย์ประชุมห้างสรรพสินค้า นะครับที่เล่นกีฬาสันทนาการทั้งหลาย หอประชุมนี่นะครับเดี๋ยวนี้ว่างเต็มไปหมด ห้างสรรพสินค้านี่ครับล้นประเทศอยู่แล้ว แล้วยังไง ของพวกนี้เอามาบังหน้าไง ความจริงกับบ่อนคาสิโนแต่เห็นว่าโลกมันไปไม่ได้แล้ว การพนันออนไลน์ซึ่งจะเป็นรายได้หลัก แล้วเราจะกลายเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะครับ ของธุรกิจสีเทา เราจะกลายเป็นฮับไอ้พวกนี้ก็จะกลายเป็นฮุบอ่านฮับกับฮุบ ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับมูลค่ามันจะมโหฬาร รัฐได้เท่านี้ประเทศชิบหายใหญ่โต คนได้ประโยชน์บางคนอย่างกว้างขวาง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็มีความวาดหวังกันว่า กฤษฎีกา ซึ่งใช้เวลาอีกเดือนสองเดือนนั้น ถ้าฟังอนุทินชาญวีรกุลเขาบอกว่าจะต้องถูกส่งกลับมาที่ครม.นายกกำรีช่วยคลังบอกว่าไปสภาได้เลย แต่ผมเรียกร้องไปยังพรรคร่วมรัฐบาลนะ ว่าเรื่องนี้อย่านะครับระวังจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวนะ เพราะนี่นะครับ ขณะนี้คนไทยก็เริ่มขบวนยืนขวาง และเริ่มจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น กระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีมหาดไทย ประกาศเลยว่า นะครับจะลงเนี่ยนะครับลงโทษสถานหนัก สำหรับการเล่นการพนันต่อไป ในขณะนี้ครับพรรคการเมืองหลัก ในรัฐบาล กำลังชูเรื่องคาสิโน อ้างเรื่องนี้นะครับ แก้ไขปัญหาการพนัน เลขากฤษฎีกาก็บอกไปแก้ที่นิสัยไม่ใช่แก้โดยการสร้างบ่อนคาสิโนขึ้นมา แต่หลักใหญ่ใจความนั่นนะ ในวงการเขาเริ่มเห็นตัวละครเนี่ย
ครับ
ไอ้นายทุนในไทยเล็กไปหรอก
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับไอ้นายทุนรายใหญ่
อืม
และก็เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถามว่ามันแลกกับสังคมเอา ของไทยได้ไหม เราเนี่ยนะครับกลายเป็นประเทศตอนแรกเนี่ยครับพวกนี้แต่งตัวเรื่องซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ได้ความเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ วันนี้จะมาทำเรื่องบ่อนแทน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็รู้อยู่แล้ว ว่าบ่อนออนไลน์มันคุมไม่ได้ ลูกเล็กเด็กแดงทั้งหลายอ้างว่าจดทะเบียนโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ใครเล่นก็ได้ มันจะยากอะไร ไม่มีทางที่จะปิดได้ แล้วท้ายที่สุดนั้นนะครับ เด็กพอมันไปติดการพนัน พ่อแม่ก็เดือดร้อน ลักวิ่งชิงปล้น ขายตนขายตัว นะครับติดยาเสพยาขายยา แลกกับเงินเนี่ยนะครับ ต่อหนึ่งบ่อน 35,000 ล้าน ในระยะเวลา30 ปีมันคุ้ม การท่องเที่ยวแบบเฮงซวยเฮงซวยยังเกือบ2 ล้านล้านนะ ถ้ามันอยู่ในสภาพปกติก็3 จุดล้านล้านต่อปี ไอ้นี่30 ปีต่อหนึ่งบ่อน 35,000 ล้าน แล้วไม่ใช่จ่ายทีเดียวด้วยแลกข้าว 5,000 ที่เหลือจ่ายปีละพันพันพัน แต่ว่าก็เห็นอยู่แล้วว่า บ่อนออนไลน์นะครับจะมีจำนวนเนี่ยนะครับจะหมื่นจะแสนอะไรก็แล้วแต่ มันก็สังกัด นะครับบ่อนคาสิโน
ครับ
เป็นการจัดแถวจัดผลประโยชน์ แล้วถามว่าประเทศได้อะไร แต่ว่าประเทศชิบหายหายนะอย่างไรนี่คิดได้ทันที ผมเองก็เห็นว่าในประชาชนเนี่ยนะครับบรรดานักวิชาการ บรรดาคนที่เขาเกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย ที่ทนเห็นกับพฤติกรรมพฤติการแบบนี้กันไม่ได้นั้นเนี่ย ก็เริ่มออกมาต่อต้านตามลำดับ เริ่มที่จะส่งเสียงคัดค้าน และผมก็มีความวาดหวังกันว่า ใครก็ตามเนี่ยนะครับ ที่สวนแนวทางกับรัชกาลที่5นั้นเนี่ย นะครับไม่ควรที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ผมวาดหวังว่า นะครับในส่วนในไม่ว่าในส่วนศาลฎีกา ในส่วนปปช.แพทยสภา แม้กระทั่งกกต.ซึ่งหาความหวังอะไรไม่ได้นั้น ถ้าทำหน้าที่กันอย่างแข็งแรงนั้น ในระยะเวลาเดือนสองเดือนนี้ ถ้าแพทยสภาชี้โครมเข้าให้ หน่วยงานอื่นๆก็เป็นหลักฐานการประกอบ ไม่มีคุณทักษิณโลดแล่นสักคนเนี่ยผมว่ารัฐบาลนี้ไม่มีน้ำยาหรอก
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยนะครับก็เสมือนหนึ่งนะครับว่าบ้านเมืองนี้ใครใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คุณทักษิณบอกว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อทำงานอีก20 ปี แต่บ่อนเนี่ยไปตลอดชีพ
อืม
30 ปีเบื้องต้น ต่อครั้งละ10 ปี10 ปี และความชิบหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมีไอ้หน้าไหนจะมารองรับความรับผิดชอบแบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เราเองจะต้องยืนตัวตรงกันอย่างแข็งแรงผมเองคนหนึ่งไม่เห็นด้วย และอย่างไรก็ตามนั้นก็เห็นว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่เลวร้าย นะครับนักวิชาการอาจจะตั้งคำถามแต่ละประเด็นเนี่ยเราก็มาไล่ว่ากันวันอื่นๆ แต่ว่าสิ่งที่ผมมองก็คือว่าการมีรัฐบาลแบบนี้ อย่าคิดแต่ว่าเนี่ยนะครับว่าคุณจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอะไร ให้ประสบความสำเร็จเพราะคุณพูดเอง ว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินเป็นวิธีการปัญญาอ่อน ก็วันนี้ลงทุนด้วยการ ปัญญาอ่อนแล้ว
ครับ